ห่วย
127 127ถือไปแล้ว
เป็นยังล่ะ เฮ้ย
ถือ
ถึงไปไหนโล
นี่
ตัวไหนโล
127
127
เออถ้ามาถูกย้ายผู้อื่นถือดีใจ
ของไปของยายรัดบ่
บ่
ของไผ
ของจานปองด้วย
<laughs> เอ้าเจ้าดีใจน้ำของเอ้าจัดปอง
ดีใจ
ครับ
ของไผอันนี้นะ
ฮะ
127
ห่วยมีแล้ว แม่นแล้วครับ
เขาซื้อไว้เมื่อไหร่นี่ตอนเขาไปไสนี่
ตอนเขาไป
ขึ้นเมืองเลยมันบ่
แม่นครับ
โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แก้วแก้วแก้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาอันเต้นอยู่เนี่ยดีใจน้ำมูซื้อบ่นี่
ดีใจแล้วลูกน้ำหลาน
โอ้
อันนี้เราจังเลย
จัดไปจัดไป
จัดไป
มันถือว่า
<laughs>
เฮ้ย เขาเอาเหยียบมาจากไหนเขา
เอาบ่ได้เปิดราคาลูกชิ้นมามื้อนี่
พวนร้านขายแจ้งไปแล้วพวนสเต็กหัวใจ
เออ
ว้าย แม่หลานจะแจกหัวใจอีก
แจ้ง
จะกินน้ำมื้อแรงกินน้ำโคกบ่หรือน้ำหยัง
ใครเจ๊
อะไรก็ได
อะไรก็ได้
้
โอ้ย
อันนี้แม่อันนี้ย่ายของน้องคิมขึ้นอืดพี่น้องครับผมจะได้อาจารย์ป๋องด้วยล่ะ
ร้าน
อันนี้ครับเนี่ย
พี่น้องครับและนี่คืองวดที่เข้าได้งวดนี้นะครับผม
แม่
127ครับผม
เลขหน้า3ตัวครับครับ
ดีเที่ยวซื้องวดนี้ว่าหลายแล้วแต่ป๋องเนาะ
ครับ
ซื้อ3-4ใบหนึ่งเพราะว่ามันบ่มีมันบ่ฝันว่าไงซะเออครับผมแต่ว่ากะนี่เด้ได้อยู่พันยูนี่ก็ได้
ครับ
นี่พ่อ
โอ้
เออสายไปบุญครับ
โห
อันนี้ 7557
โอ้ บาทหมดอยู่บ้านเนี่ย
อันนี้ไอ้ก็ได้อยู่300อยู่
ไม่พอดีตัว
พอได้ต่อทุนฮะ
ไอ้พอดีตัวหมดเลย
อะไรครับ
ฉลอง600,000ซับพอดี
สลองแสงซับบ่
แม่น
แม่นซะบ่
ถึงแล้วบ่
ฮอดละบ่
ฮอดแล้วเนี่ยมัน
ฮอดละติ
ไม่
ตาฮอดกะเอาง่ายๆ
เอาง่าย
อย่าไปขาปูขาปูขาหมูขาหมาบ่เอา
จำประเดี๋ยวคือเรา
กินยังไงจำปลาแดกก็ลูกเนาะ
ผมจ๋า
ครับผมครับผมครับผมแล้วสิกินหมูกระทะบ่
เออ
บ่
เออ
มื่อนี้พี่ขอ
ฮะ
เนี่ย
ยังละ
ขอห้ามกินเหล้า
ฮะ
พ่อ
เหี่ยววะ
ห้ามกินเหล้าเด้อ
พอมากินครับพอมากิน
จะบอกทำอะไรชีเที่ยววะ
เอ้ยบ่ได้เล่นขี้โอ้ย
ครับผม
ว่าจังไหนเฮามื้อนี้
นี่เรียกนะคุณเรียกว่า
เออนี่แล้วอยู่น้ำเฮานี่ล่ะ
พ่อครับพ่อครับดูแป้งไหมคุณเรียกรถอยู่ไหม
<laughs> เป็นยังลูก ฮะ
คุณเรียกรถอยู่ไหม
คุณเรียกรถดีบ่
ของแป้งไหม
ขอบคุณพี่น้องครับผมนะครับอ่ะอันใบนี่อาจารย์ของเขาเขาซื้อวันนี้ก็มีเสน่ห์ป่ะ
แม่นครับ
มียังไงนี่
อันนี้
89เนาะโอ้ย 8924ครับผมก็มีละ
ถือไว้พ่อ แม่นครับ
เออแต่ใบนี้เขาจะมาเอาให้ซื้อหนังควายแหน่ซื้อหนังควายแหน่มันมา
โอ้
เหลือใบเดียวนี่ฮะแน่คนมา
เขาก็เอาทอนเดี๋ยว
เอาตัวเอาก็ได้ใจอีหลีพี่น้องครับ127ครับ เอาแต่4,000เก่าลงวันนี้เฮา
ครับ
แก้ว
ค่อยๆไปค่อยๆมาครับ
ค่อยๆไปค่อยมาอันนี้บ่ได้อวดอ้างพี่น้องครับผม
แม่นครับ แม่นครับ
ไอพี่น้องในเบื้องว่าคนเฮาการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมันก็ต้องได้บุญได้ทานเนาะจันปองเนาะเออทำบุญย่อมได้บุญครับผมเฮาก็สิเอานะครับไปร่วมบุญร่วมทานนำกับโครงการพี่ช่วยน้องอ้วนท้องอิ่ม
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับขอแค่คนละ1 บาทพี่น้องเด้อนะครับซอยบุญน้องนุ่งเฮาครับผม นะครับที่วัดท่าแขกโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบธนสโมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมาเอาบุญเอาทานกันครับผมจวดพี่น้องจวดจวด ไปจันฟอง
ครับไม่ได้ครับ
ฮะ
ครับ
ไปหากินลูกชิ้น
หากินลูกชิ้น
ผู้ได้รับลูกชิ้นผู้พ้นถ่ายผู้ยายรัดผู้ <laughs> ยายรัด หลายบ่ลูกสิ้นนะ
หลายหลายหลาย
แก้ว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  ห่วย
อะไร
พยังงาเป็นไอ้สันวัน
เฮ้ยไปยังไง
พยังงาเราเอาเราไปเราตัวนี้พยังงา เป็นไหนล่ะ กำลังล้วน ห่วยเลขออกโดน
การออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เพราะกำลังเตือนสบ เออ เพราะกำลังเตือนสบ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
เอามันออกแล้วได้เหรอ
รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช 2563เลขที่ออก
เออ
244 083 244 083ฟังอีกครั้งค่ะ
เฮ้ย
พยังงานอกล่ะ
รางวัลที่1งวดวันที่16 กันยายนพุทธศักราช 2563เลขที่ออก
นอกแล้ว บี้เอาหน่ะมาเป่าไปบี้ ห่วยขั้นนะแม่
ว่าได้ลูก
244083 โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัล
ตอนนั้น ไม่ยังไงพี่ โอ้ย
เลขที่ถูกรางวัลคือ
เหม็นแทนปากมึงว่าสีบ่
244 082 244
โอ้ย
โอ้
082และ
ยเบิดละกูเงินกูบาด
ถือว่าอะไรนี่
ก็บ่แล้วเชื่อกินได้แล้ว
244 084 244
เฮ้ย
เชื่อกินลูก
ถือกินตี ห่วย
เอาพวกกัน
ตายแล้วพี่น้องพญางาบาทนี่
โอ้ย
นายจุ่มลงไปทำไม
เบิร์ตพันหลังวันนี่
3,000ลูก
3,000
ปาก
บาท
มันไหนวะ
อุ้ยบินเลขสมมติทำค่าศอกบอกว่าความเงา เรียกว่า2 กิโล
2 กิโล
2 กิโล
บัดกัน
อันนี้ขอจะลูกไส้เจ้าอันนี้ เออน่ะถ้ากันซื้อกินนี่ใบได้ดิ
นี่ขอเงินได้เด้อพ่อสิ
ว่าเยอะจัดบองนี่
จานปองขอเงินจ่ายค่าเหล็กเลยลูก
เออผมมีอะไรบอกกันเล่าซื้อเมื่อนั้น
ครับ
ใส่เลยให้น้องรุ่น127นั่น
อยู่ไหนล่ะพี่ เอาไปไหนล่ะ
เอาเฮียละบาดดิ
ไปไหนล่ะพี่ ไม่ว่างไหนล่ะโอ้ โอ้โอ้นี่
เฮ้ยมาไปจังสันลูก
โอ้ย
ลูกไปหรอว่ายังไง
ตัวมันจะได้เรื่อง
นี่
เออเรียกลาตัวนี้
เออเอาลูกขึ้นลูกขึ้นบ่เนี่ยอุ้ยพอเจ้ากินบ่ขี่บ่ทุกอ้วนแท้ ปุ้งแม่ นกเข้าท่วงตาแม่ นี่ดิ127นี่ดิ
แม่นแม่นเห็นแล้วเลยงาน127
โอ้ย
โอ้เสียค่าเรียกอยู่หรอก
แก้ว
ในการเยอะ
รายการอยู่ จะได้ล่ะ
มาไม่แล้วพอเสียค่าเลข
ครับ
ได้ครับได้
ค่าเลข
คือตัวได้รางวัลนี่คือบ่ถือ
เออ
รถเลขรถ6 ล้อ57คือบ่ซื้อเอา
โอ้ย
ได้ฝันอย่างนี้บ่นี่
มันบ่ได้ฝันอีหยัง
หรือฝันมาแต่ว่าหรือฝันแต่เมื่อใดก็ฝันได้ไปเกี่ยวอย่างให้งัวบ่
อันนี้เราก็ว่าหมามีรถนะลูก
แม่นบ่มานี่ บ่ฝันเกี่ยวเลยที่ป่า
ฝันเกี่ยวเลย
โอ้ยเนาะ ผมก็บ่ถือกว่านี่ผมก็ได้เท่านี้ละได้ใบเดียวละ
โอ้ยเมื่อย
ผมบ่ได้ซื้อหลายมันผมซื้อแค่จักพาซื้อไปจักใบ 5-6ใบเนาะตอนเขาไปเมืองเลยเนาะ
แม่ครับ ครับ
มันบ่ฝันบ่หยังแหมก็เลยจักสิว่าจังใด พี่น้องถามว่าซื้อเลขตัวใดว่าเขาบอกมั่วนี่ผมซื้อผมมัก89กับ24มักแห้ง
มันออกแต่ช้ำช้ำ
เอา83ซ้ำ
พอซื้อ76 67ที่ไปพอดิ้นจังได
อันหงายตึมนั่น
7447
อันหงายตึมนั่นอัน776บ่
เออ76ไอ้เราดอก75เนาะออก57เนาะ
จะมองงานจุ่ม
เออโอ้ยเนาะ
พ่อครับพ่อเมื่อกี้เป็นบ้า
เอาลูกเต้าฮอด600,000ซับบ่ได้พออวยพรให้ลูกให้เต้าเนี่ย
โอ้ ยดีเด้ซา
ขอบคุณแฟนคลับไปเรื่อยแฟนคลับไปเรื่อยเพื่อนเบิ่งแง่ง
ขอบคุณแฟนคลับเด้อที่ช่วยลูกช่วยเต้า ให้มันนอน 600,000 ซับโอ้ยอยู่ดีเมียงสาธุ
ครับผม ครับผม บ่ขาเป็ดขาไก่ให้กินได้ มีแต่สิทธิ์
ไหวมันเป็นแนวอยู่บ่
บ่มีแต่สิทธิ์
ปิ้งปลาแดกเหรอ
มีแต่สิทธิ์เฮ็ด เดี๋ยวเอาเงินที่ได้นี่แบ่งไปเฮ็ดบุญน้ำเด้อจันป่อง
ครับไปทำบุญ
กับโครงการพี่ช่วยน้องพ่อท้องอิ่ม
ครับ
ขอคนละ1 บาทเท่าไหร่หน่อย 4,000 บ่
ครับ
แบ่งให้น้องน้ำเด้อจัง500เด้อ
ครับ
จงเจ้าของก็จงไว้ใส่น้ำ
เนี่ยครับ
โอนไปให้น้อง500 บาทเด้อ
ครับ
กับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่มณวัดมุนมั่งหลวงปู่ชอบธนสโมโรงเรียนมุนมั่งหลวงปู่ชอบธนสโม
ครับ
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยพี่น้องครับเป็นโรงเรียนกินนอนตัวพอนะครับผมนกน้อยนักเรียนอยู่นะฮะ300 คนเฉพาะกินนอนอยู่หันแล้วก็อีก300
ครับ
คนคือไปครับไม่รถรับส่งพร้อมขี่ฟรีน้ำมันฟรีค่าเทอมบ่พี่น้องครับชุดนักศึกษาฟรีเบิดนะครับกับโรงเรียนมุนมังหลวงปู่ชอบธนสโมพี่น้องอยากร่วมบุญก็เสี่ยงเพียวกะได้แล้วพี่น้องเด้อนะครับผมเอาบุญเอาห้ากันนะจันปองเนาะ ไปเวลาไปขึ้นกันไป
ท้ายเปิดรถให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งแหน่นี่แม่ปฏิว่า
ฮะ ใช่ล่ะ
อะไรอีก
การได้หาเจ็ดดิไอ้คือนั่นก่อนแมวที่รถบอก
หมาขี่รถ
มาจ้ะ ฮะเอาแมวมันบอก ครับ เอาน้ำบ่ล่ะ บี้มียังล่ะมึงยังล่ะ มึงจะพูดน้ำใช่ไหมง่ายอยู่หรือเปล่านี่
มันอม
ให้เป่าน้ำมันให้พูดน้ำเอาลองเป่าน้ำไม่ดูลองเป่าดูลองเป่าดูเป่าเด้อเป่าน้ำเด้อ เป่าดู อันมันพูดตัวลูก
เออ
เป่า เป่าเป่า โอ้ยยังงาก็บอกมันโอ้ย
แล้วก็
เขาจะว่าเรื่องกันเหม็นบ่มึงว่า
เมื่อไรจะแต่งแฟนคลับถามเมื่อไรจะแต่งตัวเป็นแม่ยายงาอีก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ เมื่อไรจะแต่งตัวเป็นแม่ยายงาอีก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แฟนคลับเขาถ่ายอยู่ดิ
นี่
แต่งตัวเป็นแม่ยายงาเนี่ยดิ
คนยังไง
เขาเบิ่งมาได้ก็ใจสิขาดน้ำ
หัวคนจะ
งอกูจะคล้องให้กูอีกแก้ว นี่ละงอแบบนี้แล้วงอแบบนี้แล้วเมื่อนั้น งอแบบนี้แล้วเมื่อนั้นหัวอะไรจะสิขาดเอฟซีก็จะสิขาดนะพวกเอฟซีโอ้ยนอว่าจะมันจะนอจะไปแต่งตัวลองสนอว่า อิ้วป้าปักหลามันคำแล้ว
ครับ
ออกไปหน้า
ครับ
เดี๋ยวอันนี้มื้ออื่นจะไปขึ้นเด้อ
แม่นครับ
อาจจะไปขึ้นอยู่ห่านท่อง
ครับ
ขึ้นแล้วก็จังเอา ไม่พยังงานไปเสียค่าเลขเพิ่นและอีกส่วนนึงเขาก็เก็บไว้ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นตั้ง500 บาทเด้อหล่ะเด้อ
ครับ
โอนไปให้โครงการเพิ่นนำเอ้าพ่อขอบคุณแฟนคลับไปเร็ว
ขอบคุณครับครับ
สาธุบุญ บ่ถือหลายก็ดีใจเท่านี้ก็เอาเนาะบ่ต้องเขาบ่เขาอย่าซีเรียส
ไปค่อยมาครับ
ครับผม แต่คือว่าล่ะเขาก็หาเจ็ดเขาก็ได้ใต้ดินอยู่ดอกเนาะ
ครับ
เพราะได้มวลเพราะได้ซึ่งกันไป
อ๋อครับ
แต่ก็ยังขาดทุนอยู่
พ่อครับพ่อ
ครับ
อันนี้เหม็นปะพี่เหม็น
ฮะ
ฮะ
ปะพี่เหม็นแต่ว่า
ฮะ ปากบี้ให้เหม็นเด้อมึงสีแขวบ่ลูก
บ่สีเดียวเลย
โหดแม่มึงสีเดี๋ยวเราสั่งเอาบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
มัน